ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับรายการ YoShiKung นะครับ CH นะ วันนี้จะมาเล่นเกม Prop Hunt ครับ เป็นเกมซ่อนแอบนะ ซึ่งเกมนี้ผมเล่นนานแล้วแหละ นะ ดูดิ รู้ที่บงที่บั๊กหมดเลย นะครับ มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะ อ๋อรู้สูตรเดียวอะไรดี สูตรรู้เตี๋ยว เสียงรู้ตูด <laughs> ตุ้ยมา อะไรเขาฟังโรคจิตดีกว่า คนเยอะดีนะ มาครับ ไหน ดูดิมีเพื่อนผมเปล่า มีหลายแมปอยู่นะครับ แล้วแต่ละแมปนี้ก็กว้างพอสมควรเนาะ ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย โอ้โห อย่างเนียนเลย เมื่อไหร่จะได้เล่น ก็ไอ้พวกฮันเนี่ยครับนี่ ฮันหรือเปล่า ฮัน เนี่ยต้องฆ่าป๊อปให้หมดครับ ป๊อปแม่งก็โคตรเยอะเลยนะครับ What the f ไอ้เชี่ยนี่เกรียน เกรียน โอ้โห โคตรเกรียนเลยนะ บั๊กอะ เดี๋ยวจะบั๊กให้ดูรอบหนึ่งนะครับ กดส้นตีนเหรอ บั๊ก เดี๋ยวบั๊ก ด่ามัน ทำไมมีตัวสีๆเห็นไหมครับ ใส่โค้ดนะ เมื่อไหร่จะฆ่าหมดวะ เคโดน เคฆ่า โอ้ยกะโหลกอะ อะไรเนี่ย โดน อะไรอยู่ข้างหลัง นี่ ถังขยะ อันนี้แหละ ใช่เลย เตรียมบอกจะแคสไว้ตั้งแต่เมื่อวาน มั้ง เกมนี้เนาะสนุกนะครับ เหมือน ไอ้ Garry's Mod Prop Hunt เลย อะไรเนี่ยแล้วหากันไม่เจอสักที โอ้ยอีนี่ก็เนียนนะ ไอ้เชี่ยอ๋อแล้วก็บั๊ก ไหน หากันสิครับ อือหือ โคตรเนียน โคตรเนียน ไหนๆเอามาดูนอกแมปดิ อือหือ double kill เลยเนี่ย ไอ้โง่ โอ้ย ไอ้คนบักตายยัง โอเค มึงก็มายิงมันสิ มันบักเว้ย เอ้ย มันไม่บัก เนี่ย มันตายแล้ว Hunter win เห็นปะ แค่เนี้ย มาครับ เราเป็นฮันแล้วนะ นี่ครับ จะมีหมุน แล้วก็ LL มันทำเสียงกวนตีนมากเลย นะครับ ไหน เอา นี่ครับ แปลงร่างกดตัวนี้ แปะ แล้วก็ไป Fire Fire ทุย บักอีกแล้ว โอ้ย บักขับห้อง ว่าไงเก เก เดี๋ยว เดี๋ยวเก เก เดี๋ยวตาย ฟักเกอ ไอ้สัตว์ อย่า อย่านะ อย่านะ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เอ้ย ดูย เมื่อกี้ โอ้ย เชี่ย ไอ้เหี้ย อ้า ไอ้เหี้ย ไอ้จะแปลงเป็นถังเลย ไม่ได้แดก บอกเลย อะไรอะ ใครโดนคลิก <laughs> คนเนียน เอ้ย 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 ผ่านไป <laughs> นี่ครับ HP นะ นี่เห็นปะ อันนี้ก็กระโดด เนี่ย นี่ก็ LOL ที่ผมทำไป ไปแล้ว ยืนนิ่งหาพี่อยู่ ไหนดูซิ โอ้ ไม่มีใครหาผมเจอเลยครับ นี่นะถ้าซ่อนเนียนเนี่ย จะได้ตังค์ เอ้ย อย่ามาหากู อย่า อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ อย่า อย่านะ player one มึงยิงกูแล้ว กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วว้าย อย่านะ player มึงกวนตีนหน่อยสัตว์ อย่า ไป อย่า เอ้ย สองคนเลย ไอ้เหี้ยหวัดดี เอ้ย อย่านะ แอบ ไอ้เหี้ย อ้า เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย มันมาแล้ว โอ้ย ยิงหาพี่มึงหรือ โอ้ย มึงอีกแล้ว โอ้ยเหี้ย อ้า พ่อมึงตาย Motherfucker ตัวผมแปลกกว่าเพื่อนเลย นี่ไง ผมเป็นตัวสีเทา อ้าว เพิ่งเป็นได้แป๊บเดียวเอง ไป สัตว์ โอ้ย เวลาจะหมดแล้ว ยังไม่ได้ซ่อนเลย เอาเป็นถังเว้ย ถัง เอ้ย อีหำ ไอ แอบเนียนๆเลยนะ ตรงนี้ ผมไม่บั๊กนะครับ ถ่ายคลิปผมไม่บั๊กนะ ผม จะให้บั๊กก็ดูก็ได้แหละ เอ้ย จะให้บั๊กดูก็ได้แหละ แต่ไม่ค่อยอยากบั๊กเท่าไหร่นะ เพราะมันโกง นะครับ ไอ้กล่องนี้แม่งโกงชิบหายเลย แม่งบั๊กได้เกือบทุกที่นะครับ แล้วคนแม่งบั๊กกันเยอะชิบหาย โอเค แมปนี้ก็พอก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูแมปอื่นกันบ้างครับ มา เดี๋ยวบั๊กให้ดู เอาไหนดี ให้แมปนี้ง่ายนะ <coughs> โทษทีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ไหน โอเค ไอคลิปนะ คลิ <laughs> ปอะไรวะ ไอเดดรันนะ ผมแบตหมดนะ โอ้ยแบตหมดไวมากเลย จากแบตเหลือ14แม่ง แบตทำร้ายกู ถุย ตรงนี้บั๊กได้ เดี๋ยวบอกนะ ตรงไหนบั๊กได้มั่ง ตรงนี้ก็บั๊กได้ เดี๋ยว อีตรงนี้เนียนมากเลย นี่ อีตรงนี้ นี่ บั๊กได้ บั๊กยังไง คำถามนี้ง่ายมาก มา บั๊กให้ดูเลย ครับ โป๊ะ เสียงผมไม่ใช่อย่างนี้นะ มันต่างมากเลย เวลาอัดกับ เวลาพูดแบบไม่ได้อัดเนี่ย เสียงมันต่างมากเลยนะ เอ้ยไหนบักให้ดูตรงนี้ก่อนนะ นี่ครับ อย่างนี้ แล้วก็กดแปะ แล้วก็เข้าไป เอ๊ะ แค่นี้เองบักได้แล้ว ง่ายไหม แต่ทางนี้ เจอบ่อยไปหน่อยเนาะ หมุนโชว์เลยหมุน <laughs> กวน เอาเวลดิ คนมันเล่นจนรู้ที่บักหมดแล้วเนาะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ กวนส้นตีนว่ะ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย มันยิงหาพ่งอ่ะ โอ้ย แล้วส่งมาหาพี่มึงเหรอ ด่าแม่งเลย Yes เฮ้ย ไม่ no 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 เฮ้ย นี่ออน ยิงมากเลย I am in เอา โอเค ฆ่าแม่งให้หมด ตรงนี้ก็บักได้ แต่ไม่เนียน คนบักแม่งกากเนาะ ไม่อยากไปเล่นบักเลย ดีกว่า อ๋อ ไหนมันอยู่ไหนวะ ไอ้กล่องนี้มีพิรุธ ตรงนี้ก็มีพิรุธ อุ้ยเหี้ยไม่ใช่ อยู่ไหนวะ อีนี่ไงไอสัตว์ ตรงนี้ก็บั๊กได้ บั๊กเหรอ ใครบั๊กมั่ง เฮ้ย <laughs> ใคร เห็นนะ ไอ้นี่ปะ เออ ยิงผิดแล้วลดเลือด5นะ พอก่อนนะ แค่นี้แหละ ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวอัดยาวเกิน ไม่รู้คลิปแรกเปล่านะ บ๊ายบายครับ <laughs> ไม่ขึ้น บ๊ายบาย